กราบสวัสดีท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับกับผมอาจารย์ดรสุทธิรักษ์ผลเจริญนะครับอาจารย์สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืชมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะครับ ก็ขอนำเสนอวิทยาในเรื่องของการพัฒนาผลไม้แบบครบวงจรโดยใช้วทนในพื้นที่ภาคใต้นะครับโครงการก็คือหมู่บ้านผลไม้ครบวงจรนะครับ เพราะที่มาความสำคัญของโครงการนะครับ อันนี้ก็คือโดยที่เราทราบกันอยู่แล้วคือประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศที่มีผลไม้เมืองร้อนนะครับที่มีจำนวนมากหรือเป็นที่มีความต้องการของตลาด แล้วก็เป็นที่มีชื่อเสียงนะครับในด้านของผลไม้เมืองร้อน จังหวัดหนึ่งที่มี แหล่งวัตถุดิบการผลิตผลไม้เมืองร้อนที่สำคัญของประเทศก็คือจังหวัดชุมพรนะครับ ในที่บ้านห้วยไทรอำเภอทุ่งโกจังหวัดชุมพรนี้ก็จะเป็นแหล่งผลิตผลไม้ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจ มากมายนะครับก็มีปริมาณการส่งออกมากก็คืออย่างเช่น ทุเรียนหรือมังคุดนะครับนะ ในส่วนของที่เราเห็นความสำคัญตรงนี้คือดั้งเดิมของเกษตรกรคือมีการปลูกผลไม้ แบบ ส่งขายทั่วไปนะครับแต่ก็ไม่มีการพัฒนาในเรื่องของ การผลิตหรือการแปรรูปการจำหน่ายที่มีคุณภาพมากนะครับดังนั้นก็จะประสบปัญหา ทุกๆปีที่ผ่านมาคือปัญหาราคาตกต่ำหรือการผลิตผลไม้ที่ไม่มีคุณภาพ หรือประสบปัญหา โรคระบาดทำให้ผลไม้ ปริมาณผลผลิตที่ได้ไม่เพียงพอหรือว่าขาดรายได้ไปนะครับฉะนั้น เราก็เลยเห็นถึงความสำคัญคืออยากให้เกษตรกรมี ความยั่งยืนนะครับก็เลยเล็งเห็นถึงการจัดเป็น หมู่บ้านผลไม้ครบวงจรคือตั้งแต่ การผลิตการแปรรูปและการตลาดหรือการใช้เทคโนโลยีอื่นที่เข้ามาช่วยในการสร้างความยั่งยืนนะครับในส่วนนี้ก็คือ อินพุตที่เราจะลงไปช่วยของเกษตรกรก็คือ องค์ความรู้ในด้านการปลูกการดูแลรักษาการขยายพันธุ์หรือต้นพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ เพื่อให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับอันที่2คือองค์ความรู้กระบวนการเก็บเกี่ยวหลังการเก็บเกี่ยวและการรักษาผลผลิตอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ <coughs> จะทำให้เกษตรกรได้ รับรู้ถึงกระบวนการ จัดการหลังการเก็บเกี่ยวในด้านวิทยาศาสตร์ที่เขาเอาเข้าไปช่วยนะครับการเก็บรักษาการถนอมต่างๆนะครับ อันที่3คือองค์ความรู้ด้านสรีรวิทยาคือการชะลอการสุกแก่แน่นอนอย่างที่เราทราบกันว่าเมื่อปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดมากขึ้นก็จะส่งปัญหาให้ราคาตกต่ำนะครับดังนั้นเทคโนโลยีหรือว่า กระบวนการการชะลอการสุกแก่ก็จะช่วยให้ เกษตรกรเองสามารถเพิ่มรายได้หรือเพิ่มราคาสินค้าให้มากขึ้น สมกับกระบวนการตั้งแต่การผลิตตั้งแต่ต้นมานะครับฉะนั้นนี้ก็การชะลอการสึกแก่ก็จะช่วยได้นะครับอันที่ 4 การใช้ปัจจัยทางการเกษตรแบบปลอดภัยคือการลดการใช้สารเคมี ส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อลดการใช้สารเคมีก็จะลดต้นทุนการผลิตลงได้นะครับฉะนั้น นอกจากลดต้นทุนการผลิตแล้วก็การใช้สารเคมีที่น้อยลงก็จะส่งผลให้สุขภาพของเกษตรกรเองก็มีผลที่ดีขึ้นนะเพราะการใช้สารเคมีปริมาณมากๆผลกระทบก็จะตกอยู่กับเกษตรกรเองนะครับ อันที่ 5 ก็คือการใช้เทคโนโลยี smart ต่างๆที่เข้าไปช่วยในการผลิตแน่นอนปัจจุบันเกษตรกรเองก็ยังใช้การผลิตแบบทั่วไปที่เคยทำมาดั้งเดิมก็คือ อาจจะไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาช่วยฉะนั้นผลผลิตอาจจะพึ่งพาอาศัยปริมาณ น้ำฝนหรือสภาพภูมิอากาศทั่วไปตามที่ ในแต่ละท้องถิ่นฉะนั้น การผลิตผลไม้ให้เกิดเป็นเพียงพอหรือเกรดพรีเมียมที่ มีความต้องการของตลาดมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนะครับดังนั้น ส่วนนี้ก็จะช่วยให้การ ผลิตมีคุณภาพมากขึ้นหรือว่ามีความแม่นยำมากขึ้นโดยการเอาระบบ smart เข้าไปช่วยอย่างเช่นยกตัวอย่างการใช้ระบบ smart ต่างๆนะครับที่ควบคุมการให้น้ำก็จะช่วยลดการก่อโรคจากการให้น้ำที่ปริมาณมากๆนะครับหรือการใช้สารสำคัญต่างๆก็จะช่วย ลด โรคและแมลงที่มาทำลายผลผลิตอย่างทุเรียนก็จะเกิดโรค โคนเน่าต่างๆนะครับที่เกิดจากการความชื้นปริมาณมากๆนะ อันที่ 6 เทคโนโลยีการถนอมอาหารเพื่อยืดอายุการเก็บรักษานะครับอันนี้ก็เราเป็นถึงขั้นกระบวนการขั้นตอนของการแปรรูปนะครับ หลังจากถ้าเรามีปริมาณผลผลิตที่เพียงพอนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ พัฒนา ผลผลิตแปรรูปให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับอันที่ 7 ที่เรามีหน่วยงานที่ลงมาในพื้นที่และเป็นผู้เป็นเครือข่ายของเราก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งตะโกนะครับ สำนักงานเกษตรตำบลช่องไม้แก้วนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลช่องไม้แก้วแล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรเองนะครับที่ลงเข้าไปช่วย ในส่วนของสิ่งสนับสนุนต่างๆแล้วก็อาจจะไว้ช่วยในของการพัฒนาแพคเกจจิ้งเพื่อ เป็นช่องทางการจำหน่ายของเกษตรกรเองนะครับโดยไม่พึ่งพิงพ่อค้าคนกลางหรือลงในการรับซื้อผลผลิตอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของ ผลผลิตนะครับเอาพุทของเราก็คือเป็นการสร้างองค์ความรู้นะครับในด้านวิทยาศาสตร์นะเกิดการเป็นศูนย์เรียนรู้ในหมู่บ้านผลไม้ครบวงจรอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการยกระดับเขาเรียกว่า ผลไม้เกรดพรีเมียมมากขึ้นนะเพื่อให้เป็นทางเลือกของเกษตรกรในการเพิ่มรายได้นะครับ อันที่ 2 เกิดการรวมกลุ่มของผู้ ผลิตผลไม้เกรดพรีเมียมให้ได้คุณภาพเชิงการค้ามากขึ้นนอกจากก็คือ อาจจะถ้าเราไม่มีการรวมกลุ่มการต่อรองราคาการ รวมกลุ่มเพื่อช่วยในกระบวนการผลิตให้ได้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ อันที่ 3 ยกระดับกระบวนการผลิตนะครับ ก็คือเพื่อให้ได้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการของตลาด อันที่ 5 คือยกระดับผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับให้จากผลไม้อัตลักษณ์ในพื้นที่ภาคใต้ อย่างเช่นทุเรียนนี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่ภาคใต้ที่เป็นแหล่งผลิตที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ ผลลัพธ์ก็คือส่งเสริมการปลูกไม้ผลและการดูแลรักษารวมถึงการขยายพันธุ์ของผลไม้อัตลักษณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ที่ 2 มุ่งเน้นการแปรรูปนะครับ พัฒนาการแปรรูป ผลิตภัณฑ์ผลไม้ที่มีรูปแบบใหม่ๆ หรือการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่มี ความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันที่ 3 การขยายตลาดใหม่ของผลิตภัณฑ์ผลไม้ชนิดต่างๆ ของกลุ่มก็คือไม่ผูกขาดกับพ่อค้าดั้งเดิมนะอาจจะเป็นช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นนะครับ อันที่ 4 พัฒนาสมาชิกให้เป็น วิทยากรสามารถเป็น วิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกลุ่มคนอื่นที่สนใจได้นะครับ อันที่ 5 คือรักษาผลิตภัณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์ผลไม้เกรดพรีเมียม เพื่อให้ได้คุณภาพเชิงการค้ามากขึ้นนะครับ อันที่ 6 พัฒนาสินค้าแล้วก็ส่งเสริมกระบวนการ รับรองสินค้ามาตรฐาน อย่างเช่น การเป็นสู่ รับรองการผลิตสินค้าที่ปลอดภัย หรือสินค้าที่ เป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ต่างๆ นี้ก็เป็นการเพิ่ม ช่องทางหรือเพิ่มมูลค่าสินค้าอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ผลกระทบนะครับ Impact ก็คือ 1 เป็นเพื่อเป็นการพัฒนาไม้ผลแบบครบวงจรโดยวทนในพื้นที่ภาคใต้นะครับ อันที่ 2 เพื่อให้เป็นหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีความสามารถในด้านการแปรรูปผลไม้ครบวงจร อันที่ 3 เพื่อพัฒนามาตรฐานและกระบวนการผลิตนะครับ ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนจากผลไม้เศรษฐกิจนะครับ ที่ 4 ก็คือเป็นการพัฒนากระบวนการผลิตแบบอัจฉริยะเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับ 5 เพื่อการเพิ่มมูลค่าการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลไม้และยกระดับผลิตภัณฑ์ของผลไม้อัตลักษณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ครับก็ขอบคุณท่านกรรมการนะครับ